รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำทั่ว
สวัสดีครับกระผมร้อยตรีสารัตน์เตชานุบาล สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พิธีกรภาคสนาม รายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ
สวัสดีครับกระผมจ่าเอกอภิคมแก้วละเอียด สังกัดกองทัพเรือพิธีกรภาคสนาม รายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ
ท่านผู้ชมครับ รายการคืนคุณให้แผ่นดิน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำเสนอการมอบถุงยังชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ณ ศาลาอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลท่านา อำเภอกะปง จังหวัดพังงา ท่านพลตรีสุรเทพหนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 มอบยาสามัญพระราชทานจำนวน 100 ชุดสำหรับผู้ประสบอุทกภัยกลุ่มเปราะบาง และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จังหวัดพังงา
โดยท่านสมเกียรติเหล่าทวีสุข นายกสมาคมเท่งไคแห่งประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการผู้บริหารสมาคมเท่งไคแห่งประเทศไทย เดินทางมามอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่จังหวัดพังงาจำนวน 100 ชุด เสื้อจำนวน 100 ตัว และวีลแชร์เก้าอี้รถเข็นพับได้จำนวน 2 ตัว เพื่อมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ คนชราผู้ยากไร้ครับ
ในแต่ละอำเภอ
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อย่างทั่วถึง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และดำรงชีวิตในสังคมต่อไปได้ครับ
เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำทั่วไทยร่วมแรงร่วมใจคนไทยทั้งชาติ จิตอาสาน้ำใจใสสะอาด ร่วมพัฒนาชาติมิให้ขาดสามัคคี เชิญทำความดีเถิดคนไทย ทำด้วยหัวใจรู้รักเถิดและภักดี เป็นจิตอาสามุ่งมั่นพัฒกิจความดี ตามคำสอนที่พระผู้มีชี้ทาง คนที่มีจิตสาธารณะ เห็นกิจธุระส่วนรวมทำเป็นแบบอย่าง ไม่เพิกเมินเฉยละเลยและปล่อยวาง ทำตามปณิธานแนวทางสรรสร้างคุณความดี โครงการจิตอาสาพระราชทาน วิสัยทัศน์พระภูมิบาล พระราชทานสิ่งที่ หมวกผ้าพันคอ สัญลักษณ์จิตอาสาคนดี มีเกียรติยศศักดิ์ศรีแห่งความดีที่กระทำ เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำทั่วไทยร่วมแรงร่วมใจคนไทยทั้งชาติ จิตอาสาน้ำใจใสสะอาด ร่วมพัฒนาชาติมิให้ขาดสามัคคี เชิญทำความดีเถิดคนไทย ทำด้วยหัวใจรู้รักเถิดและภักดี เป็นจิตอาสา มุ่งมั่นพันธกิจความดี ตามคำสอนที่พระผู้มีชี้ทาง คนที่มีจิตสาธารณะ เห็นกิจธุระส่วนรวมทำเป็นแบบอย่าง ไม่เพิกเมินเฉยละเลยและปล่อยวางทำตามปณิธานแนวทางสรรสร้างคุณความดี โครงการจิตอาสาพระราชทาน วิสัยทัศน์พระภูมิบาล พระราชทานสิ่งที่ หมวกผ้าพันคอ สัญลักษณ์จิตอาสาคนดี มีเกียรติยศศักดิ์ศรีแห่งความดีที่กระทำ